คู่รักที่เกิดอังคารกับศุกร์คู่นี้นะเป็นคู่ที่เรียกว่าคู่ในฝันนะเป็นคู่จิ้นในฝันเพราะว่าเป็นคู่ที่ จะว่าสมน้ำสมเนื้อกันรักแรงเกลียดแรงเพราะอะไรเพราะคนอังคารกับคนวันศุกร์นั้นเป็นคนที่ชอบ ความรื่นเริงบันเทิงใจ ตรงกัน วันอังคารอาจจะตื่นเต้นเร้าใจมากหน่อยวันศุกร์อาจจะมีเสน่ห์เย้ายวนหน่อยอาจจะ ชอบไปกินไปเที่ยวไปที่อาหารอร่อยดนตรีสนุกธรรมชาติสวยงามอะไรทำนองนี้ ก็คู่นี้เป็นคู่ที่ อยู่ด้วยกันแล้ว มันมีความสุขในทุกๆแง่ของ การมีชีวิตคู่ที่มันดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ ทีนี้ เรามาดูเรื่อง ความที่เขา ทำไมนี่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไร เพราะอังคารกับศุกร์นั้นนะเริ่มจากอังคารเนี่ยเป็นคนกล้าใช่ไหมที่จะริเริ่มลองทำแบบนู้นแบบนี้ ลองไป หาอะไรที่มันแปลกแตกต่างในขณะที่วันศุกร์เนี่ยเป็นคนที่ create สร้างสรรค์ ชอบวางแผนดังนั้นน่ะคนสองคนนะมาเจอกันนะสมมติว่าเริ่มจาก เป็นเพื่อนพี่น้องกันก็ได้ เพื่อนพี่น้องที่เกิดอังคารกับศุกร์มาอยู่ด้วยกันคบหากันเนี่ยรู้สึกว่า มันเข้าขากันดี เวลาคิดที่จะ ไปทำอะไรที่มันสนุกสนานเนี่ยนึกถึงกันตลอด พอนึกถึงกันตลอดนึกถึงกันมากๆเข้านึกไปนึกมาเป็นคนรักกันเลยดีกว่า ดังนั้นสมมตินะ มิตรภาพของคนที่เกิดวันอังคารกับวันศุกร์มันจะเกิดมาจากการมีรสนิยม การที่ได้เฮไหนเฮนั่นไปในกลุ่มเดียวกันแล้วก็รู้สึกว่ามันถูกใจกันน่ะ มันถูกใจกันมากเกินกว่าจะเป็นแค่เพื่อนพี่น้องกันได้ จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่อังคารกับศุกร์เป็นคนรักกันได้แบบที่ทุกๆคนจะลงความเห็นกันไปได้ว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากที่สุด ทีนี้อังคารกับศุกร์เนี่ยนะพอมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันจะมี โชคลาภมาให้คนสองคนน่ะได้เก็บเกี่ยวเอาบ่อยๆเวลาที่คนสองคนอยู่ด้วยกันแล้วมันมีโชคลาภบ่อยๆมันก็รู้สึกว่ามันดีจังเลยนะการที่ได้อยู่กับคนคนหนึ่งแล้วมันเหมือนกับว่าเราโชคดีตลอดเวลาเราก็จะรู้สึกดีใช่ไหมล่ะ มันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราเลือกถูกแล้วที่เราได้มาคบกับคนคนนี้ทีนี้จังหวะที่สำคัญมากๆก็คือ ตอนที่ อังคารเนี่ย เขา ใช้การ ความเร็วของเขาในการที่จะสรุปอะไรบางอย่างแล้วก็สื่อสารออกมาหรือตัดสินใจพูดตัดสินใจทำอะไรลงไป ตามธรรมชาติของเขาใช่ไหม มันก็มีโอกาสที่จะไป กระทบความคนวันศุกร์เนี่ยสองเรื่องเรื่องแรกคือเรื่องของอารมณ์ คนวันศุกร์เนี่ยโดยคุณสมบัติของเขาแล้วเป็นคนที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลเป็นทุนเดิม ถ้าหากว่าคนอังคารเขาแสดงออกถึงอะไรที่ เขาสรุปมาเนี่ย ถูกบ้างผิดบ้างก็แล้วแต่แล้วมันเกิดไม่ถูกใจคนวันศุกร์เข้าเนี่ยแล้วคนวันศุกร์อารมณ์เขาไม่ดีนะโอ้โห มันจะกลายเหมือนระเบิดลูกนึงอ่ะที่ลงไปแล้วก็เกิดความระส่ำระสายไปทั้งบ้านเลยถึงหรือว่าทั้งสองคนนั่นแหละมันจะทำให้จากที่รักมากกลายเป็นเกลียดมากมันไส้มากคือเหมือนกับว่ามันเกินกว่าความโกรธอ่ะมันจะกลายเป็นความ เกลียดที่ฝังใจไปเลยแล้วมันก็ทำให้ความรักมันห่างกันทุกวันทุกวันทุกวันนี่ไม่นับว่าเรื่องการเงินการทองนะเพราะพวกคนเกิดวันศุกร์เนี่ยเป็นพวกกลัวจน นะเป็นพวกที่ ให้ความสำคัญกับเงินเก็บมากเพราะคนเกิดวันศุกร์เป็นคนหาเงินเก่งแล้วก็เป็นคนใช้เงินเก่งดังนั้นโดยกระบวนการนี้คนเกิดวันศุกร์เนี่ยจะพยายามมีเงินเก็บ ทีนี้พออยู่คนเกิดวันอังคารอังคารเขาไม่คิดอะไรมากอังคารเขาคิดว่าถ้าหากว่ามันเป็น เงินที่ หามาด้วยกันหรือว่าพูดง่ายๆเป็นเงินของคนรักกันมันก็เหมือนเงินเราแหละก็ใช้เลยพอใช้เสร็จแล้วอ้าว มันเลยเกิดความรู้สึกว่า มันกระทบกระทั่งกันเพราะคนเกิดวันศุกร์จะมีความรู้สึกบางครั้งหลายๆครั้งว่าพออยู่คนเกิดวันอังคารแล้วเนี่ยชีวิตมันไม่มั่นคง ไม่มั่นคงสองเรื่องเรื่องแรกคือ อังคารมักทำให้เราโกรธสะเทือนใจโดยไม่รู้ตัว แล้วเรื่องที่สองคืออังคารก็มักจะใช้เงินใช้ทองแบบ ไม่ค่อยยั้งคิดหรือไม่ค่อยเป็นไปตามหลักการที่ตัวเองวางเอาไว้ มันเลยกลายเป็นว่าคนเกิดวันศุกร์หลายๆครั้งเลยอ่ะพอไม่เข้าใจหรือไม่ได้ปรับความเข้าใจของคนเกิดวันอังคารเนี่ย ก็จะเริ่มถอยห่างจากความรักที่เคยรักชื่นมื่นกันมากก็จะกลายเป็นจืดจางแล้ว โดยที่ไม่รู้ตัวกว่าจะถึงวันหนึ่งนะ กลายเป็นความเกลียดชังอย่างถึงที่สุดเรียกว่าที่ว่ารักกันมากในตอนแรกอ่ะ ตอนหลังกลายเป็นเกลียดกันอย่างแรงเกลียดแบบ ไม่ยอมให้อภัยกันเลยเพราะว่า สิ่งที่ คนอังคารเขาทำวันศุกร์รู้สึกเกลียดเป็นฝังใจในขณะที่คนอังคารมองคนเกิดวันศุกร์เนี่ยก็ช่างใช้อารมณ์แบบไม่มีเหตุผลทำนองนี้คนอังคารก็รู้สึกว่าคิดผิดตั้งแต่แรกที่เลือกคนเกิดวันศุกร์เห็นไหมมันกลับกลายเป็นว่าจากที่รักกันมากจนคนเขาอิจฉากลายเป็นความเกลียดชังซึ่งแรงที่สุดเท่าที่ตัวเองรู้สึกผิดพลาดมาในชีวิตแต่อาจารย์มีข้อแนะนำว่าอย่าให้ไปถึงจุดที่ตัวเองอ่ะจะต้องไปเจอกับความ พลาดพลั้งหรือความแตกหักของความสัมพันธ์เลยคำแนะนำของอาจารย์ก็คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคนเกิดอังคารให้รู้ว่าตัวเองอ่ะมีลักษณะของการเป็นคู่ของเกิดวันศุกร์ที่ดีที่เหมาะสมวันศุกร์เนี่ยก็มีลักษณะของการที่จะไป เติมเต็มคนเกิดวันอังคารที่เหมาะสมเช่นเดียวกันหนึ่ง เวลาที่เราอ่ะนะอยู่ด้วยกันอังคารรู้ด้วยว่าอย่า ทำอะไรที่ไปกระทบกระเทือนอารมณ์ของคนเกิดวันศุกร์ส่วนคนเกิดวันศุกร์เนี่ยเวลาที่จะไปแตะอะไรที่มันเป็น ส่วนของอิสระของคนเกิดวันอังคารเนี่ยก็พยายามละมุนละม่อมแล้วก็ใช้ เขาเรียกนะทักษะในการที่ตัวเองมีการวางแผนชีวิตเนี่ยในการที่ค่อยๆจับเข่าคุยกับคนเกิดวันอังคารน่ะวางแผนชีวิตให้เขาคือกำหนดให้เขาว่าอ๋อหนึ่งนะอยากให้เขาเข้าใจสภาพของตัวเราของอารมณ์เราว่าเราเป็นคนที่ถือสาหาความในเรื่องนี้ถ้าว่ากันตามตรงไม่ต้องอายกันนะเนาะสองอยากจะให้อังคารน่ะเขาจำกัดในการที่จะ ใช้เงินใช้ทองให้มันอยู่ในลิมิตที่ตกลงกันไว้ ถ้าทำได้แบบนี้แล้วอังคารเปิดใจรับวันศุกร์เสนอแผนไปมันก็จะทำให้ถ้าเข้าใจตรงกันแล้วก็ค่อยๆซักซ้อมทำให้มันตรงกันได้เนี่ยเราจะเกิดความรู้สึกว่าอ๋อแบบนี้แหละคือวิถีการที่จะร่วมชีวิตกับคนคนหนึ่งให้มันราบรื่นให้มันอุ่นใจแล้วมันมั่นคงไม่ใช่แค่คิดอยากให้มั่นคงเพราะเรื่องไอ้คิดอยากให้มั่นคงใครก็คิดได้ใช่ไหมแต่ว่า ทำให้เป็นรูปธรรมอันเกิดจากการตกลงกันอย่างถี่ถ้วนแล้วก็เคารพกฎแล้วก็ทำตามกฎกันเนี่ยทั้งความรักความสัมพันธ์ก็ดีคนเราเนี่ยนะ พออารมณ์มันดีใช่ไหม ไอ้เรื่องการทำมาหากินหาเงินหาทองมันก็ไม่ยากใช่ไหมเนี่ยแหละอังคารกับศุกร์จะสามารถลงรอยกันได้ในแบบนี้พอเราเข้าใจกัน ตั้งกฎกันเคารพกฎกัน มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีต่อเนื่องยาวนานแล้วก็จะไปถึงจุดที่เรามีความสุขแล้วก็มีความมั่นคงทางด้านการเงินพร้อมๆกันอันนั้นคือส่วนที่เราสามารถทำกันได้เองส่วนที่ให้อาจารย์เสริมดวงความรักก็ทำได้เช่นเดียวกันแบ่งเป็น2ระดับระดับพื้นฐานใครอยากเสริมดวงความรักนะอังคารกับศุกร์นะส่งชื่อสกุลให้อาจารย์ก็พอละอาจารย์จะเอามาทำยันมหาเศรษฐี ยันมหาเศรษฐีเนี่ยเป็นยันที่พูดง่ายๆเมื่อทำแล้วทำให้สมัครสมานสามัคคีกันทำให้ทำมาหากินร่วมกันได้คล่องแคล่วมันก็จะทำให้ ประคองความรักกันไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าใครบอกว่าอาจารย์อยากจะอยู่กับคนคนนี้ไปในระยะยาวจนแก่จนเฒ่าไม่อยากจะเปลี่ยนและไม่อยากให้มีมือที่3เข้ามาสอดแทรกตรงกลางอยากเสริมดวงชะตาความรักในระดับสูงก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันโดยการที่ส่งทั้งชื่อสกุลทั้งวันเดือนปีทั้งเวลาเกิดถ้ารู้นะส่งมาให้อาจารย์อาจารย์จะเอาดวงมาลงในกะลาตาเดียวคู่รักกะลาตาเดียวเนี่ยนะเป็นวัตถุธาตุทนสิทธิ์กล่าวคือมีพลังตามธรรมชาติอยู่แล้วเมื่อเอาดวงชะตามาลงแล้วสวด7วัน7คืนขึ้นไปแล้วเนี่ยดวงชะตาทั้งสองคนจะค้ำคูณกันเวลาใครที่ดวงเป๋ไปอีกคนนึงก็จะค้ำคูณได้แล้วที่สำคัญคือไม่ว่าปีไหนจะเป็นปีชงปีไหนจะเป็นปีที่ดวงตกนะ ก็จะไม่ชงจะไม่ต้องตกใครที่ได้ทำ กะลาตาเดียวคู่รักไปแล้วเนี่ยนะไม่ต้องแก้ชงไม่ต้องแก้ดวงตลอดชีวิตแล้วที่สำคัญคือเมื่อดวงชะตาถูกยกขึ้นไปแล้วอ่ะคนที่เป็นมือที่3ก็จะไม่สามารถสอดแทรกเข้ามาได้ตลอดชีวิตเช่นเดียวกันนี่คือการเสริมดวงชะตาชั้นสูงซึ่งมีมาแต่โบราณแล้ววันนี้เราโชคดีที่ได้มารับฟังก็เหลือแต่ว่าวันหนึ่งก็ขอให้เป็นวันที่เราได้ครอบครองนะ การเสริมดวงด้วยกะลาตาเดียวคู่รักซึ่งเป็นการเสริมดวงชั้นสูงซึ่งมีมายาวนานแต่ว่าน้อยคนที่จะรู้และได้ครอบครองสิ่งนี้ก็ขอให้เราตั้งใจเอาไว้ปรับแก้ด้วยตัวเองส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งถ้าอยากเสริมดวงเนี่ยให้แจ้งอาจารย์เป็นการส่วนตัวอาจารย์จะทำให้พวกเราสุขสมหวังสมปรารถนานะอังคารกับศุกร์